เด็ดขึ้นมา เอาหมูสี่ทำเข้าไปตายขึ้นมาดิเอาหมูลุยทุก โอ้ยบริคองไผก็คองขาไผก็คองขาไผมาดิเอาทองแก ว้าว แอบไปขัดขากันนะลูกขัดขากันไม่ได้เดี๋ยวได้ใบเหลือง10 บาท เอา เร็วประตู โอ้ โหสุดยอดแน่เลย เอาไปมาหน้าประตู เร็ว แต่จะไป หมูซีเทมา โอ้ยเมื่อยนะ เอา เร็วประตู โอ้โหสุดยอดแน่เลย เอาไปมาหน้าประตู เร็ว แต่จะไป หมูซีเทมา โอ้ยเมื่อยนะ เอาไปมาหน้าประตู เร็ว แต่จะไป หมูซีเทมา โอ้ยเมื่อยนะ
หมายเลข22
เอกไปตรงกลางประตูเลย
เอามากลางสนามไออันไม่ผ่าน อภิชาติ สุริยาอันว่าไง
เอา ลุง แต่พอเชื่อขนมได้สิบทำไงสิบไหมหมูสอง มันไม่ผ่านจะโยกอีกแล้ว
หมายเลข
เอาดูว่าทำไม เอาดูสิ เอาจะไม่นั่งขี่สนามไปอีกมาดิได้ออกได้แบบไป เขาเตะบอลอยู่เดียวแต่เขาเตะแจกเขากันเลยขึ้นเลยน่ะ เอาดูสิขึ้นมา เร็วไปเลย หมูสี โอ้ยแล้ว
แจ้งยังนักกีฬาทุกท่าน
หมูสอง
รอบสี่
เอาหลุดแล้วจะโยกหลุดไหม ถ้าหลุดก็โยกเรียบร้อยเราโยกผ่านไปแล้วหลุดผ่านประตูได้ยังไงหลุดผ่านประตูได้ยังไง สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆน้องสามประตูเลย โอ้โห ขนาดหลุดเดียวไปยังไม่ผ่านมือแกนะ ต้องยอมรับครับผู้สาประตูหมู่สี่นิ่งมันนิ่ง ขนาดหลุดเดียวไปนี่ไม่ได้กินกันง่ายๆ เอาหมายเลข10ทำไง หมายเลข10ยังไม่ได้ยิง
แจ้งไปยัง
หมู่สี่ลุยขึ้นมา
หมู่ที่
หมู่สี่เร็วช่วยกันช่วยกัน เอาหมู่สองเร็วที่ละ15ใครที่ละ เอามาคนเดียวไปได้ไหมไปแล้วไปแล้วไปแล้วผ่านไม่ผ่าน เอาไปเองช่วยกันมาขึ้นมาเรื่อยหมู่สี่ เร็วเร็ว เนาะ
ขอตัดตรงๆนะครับ
เฮ้ยเป็นประตูจากความเสียนี่มันจะกินแล้วเหรอมือ ผู้รักษาประตูสุดยอด
แม่บ้าน
โอ้ มาโมซีขึ้นมาที่หลังขึ้นมาช่วยโมที่หลังแล้ว ขึ้นมาช่วยกัน ลุกขึ้น เอาไว้น้ำเข้ามาเขาจะบอลช่องแม่นั่น
แปะแปะแปะ
มึนเจ็บเลยว่าสั่นเห็นแต่ไม่ยืนหอย น้ำลูกน้ำก็เห็นแต่ไม่ยืนหอยโดนเรื่องดิ ไม่ยืนหอยออกมากมาก เดี๋ยวเอาขวดนมลงไปด้วยลูกเอาขวดนมลงไปด้วย ให้เอาขวดนมไปแล้วมัน ให้กินนมด้วยนะเบอร์8นะลงไปแล้วนะ เอาเขาเตะละเขาเตะละเบอร์8น้อยก็น้อยพูดเลย เอาเบอร์8เตะเลยไม่ใช่ เอาจะเริ่มผ่านไม่ผ่าน
ตามนั้นนะครับ
หลุดแล้ว
สี่เกมสุดท้ายนะครับ
อย่าให้หลุดนะหลุดนี่เป็นเรื่องเลยนะ
ตามนั้นนะครับ
เอาโมเสเบอร์ 9 มา
ตามกติกานะครับ
ขึ้นมาแล้วช่วยกันช่วยกันเร็ว
สี่ บริบูรณ์นะครับ
พอดีเลยพอละยืนถ่ายอยู่หัน เบอร์8ไปละเบอร์8เบอร์8มาเลยเบอร์8เบอร์8มาเลยเอา โอ้ยเจ้ากระไดเนาะ มันลำนาก่อนแล้วลำนาก่อน จับบอลด้วยโอ้ยหมดเวลาจ่อยบาดีเจ้ากระได วางแผนใหม่เด้อวางแผนใหม่เด้อมูซีเด้อ เป็นปลาลูกคอกอยู่อย่างเดียวเลย หมู่สองเดียว จะไปคนเดียวจากครึ่งสนามเลย ผ่านผู้เล่นหมู่สองเกือบ10 คน โอ้โห นี่ใครไหลใต้ไม่รู้หมายเลข11โอ้โหเฮ้ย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 โอ้โห เอาจับอยู่เอาเข้าเลยลูกคิกลูกคิกคิกลูกคิกเอาโอ้โห อยากไปหกขีดอะไร อยากอยู่ในห้องหมู่ที่3หมู่ที่4เอา โอ้ ลูกคุมธงทางด้านทิศใต้ของหมู่ที่2เตะยาเข้าไปหน้าประตู หมู่ที่2หมู่ที่2ดันเข้าไปเร็วลูกนี้ไปเลยเอามาที่15 15ยิง เอาไปแล้วกับพี่พัฒน์พี่พัฒน์ไปแล้วพี่พัฒน์พี่พัฒน์คนเดิมคนเดิมหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดหลุดเลยหลุดหลุดหลุดสองไว้ไม่หลุดโอ้โห เล็กหมายเลข8 เร็ว เร็ว เร็วยิงไกลลูกนี้ทำประตูได้ไง เอา มาแล้วหมู่สองเลยหมู่สองหมู่สองหมายเลข10นี่ตัวจี๊ดเหมือนกันส่งให้เพื่อนด้วยส่งให้เพื่อนด้วย เอาไปสองหลุดไปแล้วหลุดไปสองหลุดสามไหมหลุดไปสามแล้วหลุดไม่ผ่านตัวเล็กหมายเลขแปดหมายเลขแปดทำยังไงเลขแปดทีบทีบ เตะมาทางเขาจะเตะใครจะขวางหมายเลขแปดแต่โอ้ยเนาะ
ได้ไปคุยกับสนามนู่นเลยบอกว่ากรมการ ต้องประสานทางกรรมการประกาศก็จัดช้ำนะวันเสาร์นั้นนี้อนุมัติให้จัดทีมวันเสาร์ได้ ก็ประสานก็หัวหน้ากุ้ง ให้มาชิงวันเสาร์แล้วจะเปลี่ยนตารางให้
ขออนุญาตเปลี่ยนแกน ตารางการแข่งขัน ให้มาชิงในวัน เสาร์นะครับ ยกตารางวันอาทิตย์มาแข่งวันเสาร์ที่ 18 เนื่องจากว่า กรรมการตัดสินนี่ มีภารกิจ เอาเบอร์10เบอร์10โค้ชถามนะคนอื่นก็ออกหาเปียแล้วก็สีดาว โอ้ยังชุลมุนอยู่หน้าประตูของหมู่ที่สี่หลุนจะมาอะไรหรอกลูกไม่ต้องใส่ไม่ต้องลงก็ไม่ต้องเหนื่อยไงแต่สุดล่ะสุดงามเกินไป เอมาหมายเลข10เอเขามาหน้าประตูพี่ โอ้สี่สกัดลูกนี้ ออก เอาไม่เตะแล้วทีนี้ไม่เตะแล้วขี่เราโยนเข้ามา หมู่สี่ลุยลุม อย่าให้ผ่านเข้ามาได้นะหน้าประตูน่ะ เตะมุมอีกแล้ว เตะมุมเป็นครั้งที่ห้า ประตูไม่ผ่านไปเลยของหมู่ที่สี่หลังเข้ามาอีกทีนึงผู้ทำประตูว่ายังไงผู้ทำประตู เรียบร้อย เป็นการทำแฮตทริกเข้าประตูตัวเองหมายเลข14ยิงเข้าประตูตัวเองไปเรียบร้อย สุดยอดไหมล่ะหมู่สี่หมู่สองไม่ยอมยิงยิงให้ซะเลย นี่ จะหมายเลข14ครับเด็กชายอัครพล แจ้งไปยังผู้จัดการทีมวอลเลย์บอลนะครับ ในรอบชิงชนะเลิศเราจะชิงกันในวัน เสาร์ที่ 18 นะครับ เอาไปแล้วไปแล้วหมายเลข10ไปแล้วหมายเลข10ไปแล้วผ่านไม่ผ่านผ่านไปโลกหรือไม่ผ่านผ่านไปโลกไหมผ่านไปโลกไหมยังไง เป็นเรื่องเลยทีนี้ หลุดเจ้าโย่งไปแล้วก็เรียบร้อย 2-1 แล้วมาหมดมา11แล้วนะ11โอ้ยได้แรงไปแล้วกับเบิร์ดแห้งกันเนาะ11เนาะ เอาหมายเลข10ไปอีกแล้วอย่าให้หลุดนะ ไปไหนเราล้ำหน้าซะแล้วจะบังประตูด้วยนะบังประตูเนี่ยบอลเห็นเนี่ยตัวโยกนะ
ซอยเขาได้ทีแล้วก็แล่นขึ้นแล่นลงเลย
หมายเลข10เนี่ยแกเตะไกลนะเอาโยนยาวเข้าไปเอา ดีแล้วที่ไปโดนผู้เล่นของทาง
แลบลิ้นใส่หนูไอปีนนะมาตีหนูไอพี่หยังไอ้นั่ง
หมู่สองนี่หมายเลข10คนเดียวที่เอาอยู่ครับ เอาเตะจากเส้น หมายเลข11ไปไหนหมายเลข8เอาวิ่งมาวิ่งเร็ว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 แซงเลยเร็วเร็วเร็วหลุดหนึ่ง11ก็หมดแรงแล้ว4 6เอา6ช่วยกันหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยส่งไปหมายเลข11เลย เอามา เอาหลุดไม่หลุด เอาไปแล้ว11ไปทั่วไปเลยทั่วไปเลย11ทั่วไปได้ ตาไหลเลยมาดิเอาไปได้คือเลยหมดโอ้ย11ไป11ไป11ไปแล้ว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 11 11ยิงโอ้ย เกือบไปเกือบไป เอาไปดูหน้าประตูเผื่อเตะแค่ เอาเสมอมาเสียยิงลูกโทษเอา ไปเลยสี่เตะยาวเข้าไปเป็นยังไงเป็นยังไงเอา เหลือ11 11 11ยิง11ไปใช้เรามาดิขาหลายคนที่ไม่ได้ลงกัน โอ้ยเอาจะย่องจะให้หลุดจะไม่ย่องอย่าให้หลุดตามเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งตามไปทันวิ่งไปทันแล้ววิ่งไปหาบอลวิ่งหนีทำไมวิ่งไปหาบอลเลยโอ้ยแล้วจะไล่หนี โอ้ยเกือบเลือดเต้มาดิแล่นจะแล่นหนีเขามาดิ เอาลุยมาโมซี โมซีดันขึ้นไป ตายพี่น้องเอ้ย ลุกขึ้นลุกขึ้น เอาหมู่สองหมู่สองได้โอกาสแล้วยิงยิงเอาแล้วเขาที่เราเอ้ยเขาจะไปยิงกันโอ้ยเจ้ากระไดเนาะเขาเตะเขาแล่ถอยหลังอยู่หมด ก็ที่เทียนเข่ากระได โอ้ยเนาะ ไปเลยไปเลยไป เอา ไปผู้เดียวอย่าเยอะไปหลายคนขาเขาหลายคนไปไม่ได้ เอาเฮ้ยไปเลยไป เอาไปเลยไปเลยเอาไปละ11ไปละ11ไม่ได้หรอ โอ้ยไงน้ำ อ๋อเบอร์4เบอร์8นี่แน่นอนแน่เลย เอาถึงมาล้นถึงมาล้นเออเสียถึงมาล้นเลย แฮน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 ถึงมือ ตั้งเตะตั้งเตะมาทางกลางเลย เอาเร็ว ผ่านรถหนึ่งรถสองรถสามไปแล้วเร็วเร็วอย่าไปเบียดเขาที่เราเร็วเร็วเร็วเบอร์8เร็วเบอร์8โอ้ย ตัวน้อยโห เบอร์8ก็ได้ สามขาอยู่กับประตับกับท่านเขา เอาไปอีกแล้วผู้เดียวทำแฮตทริกแล้วครับเจ้าหมาไปเลยรถสองรถสามรถสี่รถห้าเร็วไปให้ได้รถไปแล้วไปเยอะไปเยอะเร็วไปเยอะไปเยอะรถแห้งบ้าเดี๋ยวเร็ว ลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้ย เอาเบอร์สองเอาเบอร์สองไป รถมารถรถมาหมดรถมาหมดโอ้ยมาดิหยุดแล้วเร็วเอาขึ้นไปอีกมาดิใจดีแห้งล่ำนาซะเกินแล้วเอาตั้งเตะตั้งเตะเร็ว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 เตะมาเร็ว เตะขึ้นมา เตะเลยเตะเลย เออ เมื่อเวลาการแข่งขันจะ โอ้ ขอแถวขอแถว อ้าวขอเบอร์นักกีฬาสองทีมครับสุดยอดจริงๆครับเก่งทั้งสองทีม สุดยอดครับสุดยอดขอรถขอเพลงกันอีก ช่วยเก็บขยะด้วยนะครับแต่ที่นั่งอยู่ตรงไหนลุกขึ้นก็ช่วย